สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับผมอีกแล้วนะกับคิวคอนเฟิร์มนะที่รถมือ 2 รถสวย pcccar ราชพฤกษ์อยู่จังหวัดนนทบุรีนะตรงข้ามมังกรฟ้าเลยบอกเลยรถที่นี่สวยๆทั้งนั้นเลยแล้ววันนี้ผมมี SUV มาบอกเลยตัวนี้เป็นตัวยอดฮิตเลยเพราะว่าเดือนนี้ออกไปแล้ว3คันนะครับเป็นตัวนี้เลย MG HS 1.5X SUNROOF ตัวนี้เป็นตัวท็อปอย่างนี้เลยนะสวยๆอย่างนี้ตัวนี้ได้สีแดงสีพิเศษด้วยนะครับกระจังหน้าตัวนี้เป็นโครเมียมนะด้วยตา MG โครเมียมสวยๆอย่างนี้ตัดด้วยสีดำตรงนี้เป็นเขาเรียกนะแบบ 3D ด้วยให้ความเท่เลยแต่แอบซ่อนกล้องตรงนี้นะครับกับกล้องด้านบนตัวนี้ช่วยนะครับเตือนการชนด้านหน้าแล้วช่วยเบรกอัตโนมัติด้วยโหบอกเลยครบครันปลอดภัยอย่างแน่นอนนะมาดูไฟหน้าอันหล่อเหลาเขามั่งนะครับไฟหน้าเป็นโคมโปรเจคเตอร์ LED อย่างนี้แล้วก็มีไฟ daylight แล้วไฟเลี้ยวแบบ sequential พร้อมไฟตัดหมอกโคตรสวยอะคันนี้ผมบอกเลยนะถ้าใครได้ไปนี่ขับไปรับสาวนี่เท่อย่างแน่นอนนะแล้วด้านข้างตัวนี้ได้ดอกเหลือแน่นๆแม็กตัวนี้ได้เป็นแม็ก MG ด้วยนะขอบ18กันไปเลยดอกยางยังเหลือแน่นๆเลยบอกเลยสวยงามมากด้านข้างรถกระจกด้านข้างเป็นสีแดงสีเดียวกับตัวรถตัดด้วยสีดำนิดนึงให้ความเท่ๆดุๆนิดนึงนะครับแล้วก็มีไฟเลี้ยวติดกระจกข้างเรียบร้อยแล้วตัวนี้มีเตือนรอบคันเลยแล้วก็กล้อง360องศาอีกใครเพิ่งหัดขับรถหรืออยากอัปเกรดใช่ป่ะเป็นรถ SUV ไซส์ใหญ่ถอยจอดยากๆอันนี้ถอยง่ายเพราะว่ากล้อง360เนี่ยช่วยการมองเห็นรอบคันเลยใช้งานได้ง่ายเลยนะครับแล้วตัวนี้ตัดด้วยโครเมียมสวยๆอย่างนี้เลยนะที่จับก็ได้เป็นโครเมียมเรียบร้อยกุญแจเป็น immobilizer ด้วยนะครับเปิดรถได้ง่ายเลยนะอันนี้แล้วตัวนี้เป็นตัวท็อปก็จะมีซันรูฟใหญ่ๆอยู่ข้างบนนะครับแล้วก็มี rack หลังคาเป็นโครเมียมอย่างนี้ให้แล้วนะเดี๋ยวพาดูตัวโครงสร้างกันบ้างว่าใหม่แค่ไหนนะลืมบอกไปนิดนึงกระจกพับข้างเป็นไฟฟ้านะครับบอกเลยครบครันมากมายเลยคันนี้นะสวยๆกันไปเลยเดี๋ยวแกะให้เห็นเมคอาร์คดูดิดึงไม่ได้เลยเนี่ยเหนียวมากนะครับคือที่เหนียวเนี่ยเพราะยางมันยังใหม่อยู่นะครับนี่เม็ดอาร์คด้วยเรียงรูตัวกลมสวยงามอย่างนี้เลยนะครับเพราะว่าสีแดงเนี่ยมันจะเห็นชัดเดี๋ยวแวะมาดูน็อตนิดนึงน็อตนี่ก็ยังไม่มีการแกะการถอดนะก็คือไม่มีการชนหนักอย่างแน่นอนมีแผ่นเพจแผ่นอะไรอยู่ครบเลยนะครับแล้วก็นี่ตรงนี้มีตา MG ให้ด้วยโอ้โหสวยๆอย่างนี้เลยนะฮะเดี๋ยวไปดูส่วนประตูหลังกันบ้างนะครับ บอกเลยใหม่มากคันนี้เดี๋ยวแกะให้ดูเลยเดี๋ยววันนี้แกะให้ดูทั้ง4ด้านเลยนะครับเป็นไงเม็ดอาร์คเรียงรูกลมสวยงามอย่างนี้เลยนะครับเดี๋ยวไปดูด้านเขาเรียกไปดูอีกฝั่งกันบ้างนะครับเดี๋ยวแกะให้เห็น4ด้านเลยวันนี้ ที่จับเป็นโครเมียมทั้ง4ประตูเลยนะครับสวยๆอย่างนี้เลยนี่ดูเม็ดอาร์คกันเลยนะฮะเป็นไงรูยังกลมเลยนะฮะบอกเลยที่นี่รถใหม่อย่างแน่นอนนะเพราะที่นี่รับประกันเลยนะครับไม่มีรถชนหนักนะครับผม นี่ด้านคนขับกันบ้างนะครับ เป็นไง เหนียวมากๆแล้วเดี๋ยวพาไปดูส่วนไฟท้ายกันบ้างไฟท้ายตัวนี้ก็ได้แบบ LED แล้วนะตาเหี่ยวๆอย่างนี้เลยสวยๆอย่างนี้เลยนี่เลยเป็นไงสัญชาติอเมริกาอยู่เลยครับคันนี้สวยๆอย่างนี้เลยนะแล้วก็ได้ระบบ iSmart เรียบร้อยนะครับตัวนี้เป็นตัว HS นะเปิดตัวนี้เป็นประตูไฟฟ้าอีกนะครับเดี๋ยวเปิดให้ดูกันเลยครับนี่เปิดใช้งานง่ายนะครับก็ถ้าเป็นท่านใดที่เป็นผู้หญิงอยากหารถ SUV ใช้ขนของก็ได้ใช่ป่ะไปเที่ยวครอบครัวหรือพาลูกไปโรงเรียนส่งลูกไปโรงเรียนผมก็แนะนำคันนี้เพราะเนี่ยเป็นระบบไฟฟ้าเปิดง่ายไม่หนักมืออย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็เบาะเนี่ยก็พับได้เลยนี่พับราบลงไปได้เลยนะครับคันนี้ ปึ๊บเห็นป่ะโอ้โหพับโคตรง่ายอะครับ ดึง belt ออกปุ๊บเราก็พับได้เลย นี่ครับเนี่ยขนของค่อนข้างกว้างเลยนะคันนี้แบบหรือไปตั้งแคมป์ใช่ป่ะเดี๋ยวจะเข้าช่วงปีใหม่แล้วไปขึ้นเขาไปแบบว่าแคมปิ้งไม่ต้องซื้อเต็นท์นะเราสามารถเปิดแอร์นอนในรถได้ด้วยเอาที่นอนปูสบายๆเลยนี่ที่เก็บของก็มีให้นะครับอันนี้เป็นที่เก็บยางอะไหล่ก็มีให้ครบคันเลยนะครับคันนี้ยางอะไหล่มีให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ไปต่างจังหวัดไกลๆถ้าเกิดว่าเกิดปัญหาแบบมียางรั่วยางซึมก็เปลี่ยนได้เลยโหค่อนข้างครบคันเลยคันนี้เดี๋ยวพาไปดูส่วนภายในรถกันบ้างว่าฟังก์ชันเนี่ยแน่นมากๆนะคันนี้นะครับเราก็มาอยู่ในรถ MG HS 1.5X SUNROOF คันนี้กันแล้วนะ เป็นตัวท็อปด้วยนะคันนี้ บอกเลยดีไซน์นี่อย่างกับรถเบนซ์รถแบบว่ารถ BM เลยครับ เป็นสีดำตัดกับสีแดงได้เบาะสีแดงอย่างนี้สวยๆอย่างนี้เลย แล้วเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าด้วยนะครับ แล้วระบบฟังก์ชันเนี่ยแน่นๆมาก บอกเลยฟังก์ชันเนี่ยอยู่ในราคารถยุโรปเนี่ยราคา2ล้าน3ล้านต้องมี แต่คันนี้เขาให้มาอยู่ในราคาล้านกว่าบาท แต่แล้วถ้าเรามาซื้อมือสองเนี่ยไม่ถึงอย่างแน่นอนเดี๋ยวเราบอกท้ายคลิปนะว่าเท่าไหร่นะครับ แล้วประตูไม่ใช่ประตูสิกระจกเนี่ยได้เป็นกระจกออโต้สี่ด้านเลยนะนี่เปิดเนี้ยได้สี่ด้านเลยนะครับแบบนี้เลย อันนี้เป็นพับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับ บอกเลยค่อนข้างครบครันนะ แล้วตัวนี้ได้เป็น push start เรียบร้อยแล้วแค่เหยียบเบรกก็สตาร์ทได้เลย แล้วมาดูที่จอเรือนไมล์เราดีกว่า เป็นจอ LED ใหญ่ๆอย่างนี้เลยครับ ไมล์อยู่ที่ 62,000 เท่านั้น แล้วบอกเลยเข้าศูนย์เช็คระยะทุกหมื่นโล บอกเลยคันนี้ค่อนข้างใหม่แล้วแบบได้เหมือนอารมณ์เหมือนรถมือหนึ่งเลย มาดูพวงมาลัยกันบ้างนะ พวงมาลัยเป็นหุ้มหนังเรียบร้อยแล้วมี paddle shift บวกลบให้นะครับ ให้อารมณ์ในการขับขี่เนาะต่างจังหวัดไกลๆเร่งแซงได้ พวงมาลัยให้multifunction เล่นกับจอได้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีโหมด super sport กดใช้ตรงนี้เลย มันจะทำให้การเหยียบเนี่ยมันยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็มีการตรงนี้การเตือนออกนอกเลนก็มีให้ Adaptive Cruise Control นะ ค่อนข้างครบเลยนะ ความปลอดภัยก็มี Airbag ให้เบรก ABS 4 ล้อนะครับ แล้วก็มีการลื่นไถลมีการเตือนออกนอกเลน มีระบบเบรกข้างหน้า แล้วก็ช่วยเบรกอัตโนมัติอีก โอ้โห ขับมันแล้วปลอดภัยอีกด้วย และสวยอีกต่างหากนะครับ มาดูคอนโซลกันบ้าง จอได้จอ MG อย่างนี้เลย แล้วแอร์เป็นแบบแยกโซนซ้ายขวาด้วย เราปรับที่จอได้เลยเห็นปะถ้าซ้ายหนาวก็ปรับขึ้น ถ้าซ้ายขวาร้อนเราก็ปรับลง แล้วแต่เรานะ ไม่ทะเลาะกันเลยนี่ ไปกับแฟนไกลๆ ไม่ต้องแย่งกันเรื่องแอร์เลย มีโหมด GPS ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วนี่touch screen ติดได้ง่ายนะครับปุ๊บ เห็นปะมีโหมดตั้งค่าเล่นได้หมดนะครับ นี่แล้วกดให้ดูสักโหมดหนึ่งละกันเป็นโหมดไฟนะครับ นี่มีไฟ Air b ให้ด้วยนะครับ ก็จะเป็นไฟแบบว่าตรงนี้นะ คล้ายๆไฟ LED เล่นไฟเรากำหนดตั้งค่าเองได้นะครับ ที่จอเลยนะครับผม บอกเลยค่อนข้างครบครันนี่เปลี่ยนไฟได้ไฟก็จะเปลี่ยนสีตามที่เราตั้งนะหรือว่าจะเป็นเกี่ยวกับระบบรถก็มี นี่เดี๋ยวเลื่อนให้ดูกันเลยนะปึ๊บปึ๊บนี่ อันนี้เปิดประตูท้ายไฟฟ้าก็เปิดได้ผ่านจอได้นะล็อกประตูเราเลือกได้ล็อกหน้าล็อกหลังเลือกได้หมดระบบไฟรถในรถเราปรับได้หมดเลยนะผ่านจอค่อนข้างครบครันแล้วตัวนี้เป็นคำสั่งเสียงด้วยนะถ้าเราไปเชื่อมกับซิมโทรศัพท์อะไรเนี่ยก็ใช้คำสั่งเสียงเราได้เลยจะเปิด GPS จะเปิดวิทยุได้หมดเดี๋ยวมาเปิดวิทยุกันใช้งานได้หรือไม่นะครับ นี่วิทยุดังปกตินะครับเปลี่ยนช่องได้ปกติเห็นไหมครับ นี่เรากดที่พวงมาลัยมันก็จะลิงก์กันเลยหรือใครไม่ชอบที่จอเรามาดูที่ตรงนี้ก็ได้เราปรับตรงนี้ได้เป็นแบบแมนนวล มันก็เชื่อมกับจอเพลงค่อนข้างมันนิดนึง <laughs> อันนี้เดี๋ยวเราเบาเพลงก่อนดีกว่านะครับอันนี้คือเครื่องเสียงใช้ได้ปกตินะครับผมแล้วก็แอบซ่อนนิดนึงนี่มีที่ชาร์จแบต USB ให้ power outlet ให้ตรงนี้นะครับดีไซน์เขาสวยมากๆนะเกียร์ก็เป็นเกียร์ออโต้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับมีเกียร์บวกลบมีโหมดสปอร์ตให้อีกตรงนี้นี่เราเปิดประตูหลังจากตรงนี้ได้นะเป็นไฟฟ้าเรากดปุ๊บเดี๋ยวมันก็จะเปิดให้นะครับนี่ เปิดข้างหลังแบบออโต้จากในรถก็ได้เราไม่ต้องเดินลงไปเปิดก็ได้นะครับหรือเราจะปิดใช่ไหมเราก็กดค้างอีกทีนึง ปุ๊บมันก็จะปิดให้เรียบร้อยนะฮะนี่ เห็นปะโอ้โหค่อนข้างสะดวกสบายเลยเหมาะกับการแบบว่าใช้ในครอบครัวหรือเอาไปขนของทำอาชีพก็ได้นะครับแล้วโหมดต่อมาก็จะมีเบรกมือตัวนี้เป็นให้เป็นไฟฟ้าแล้วก็มีออโต้โฮเบรกให้เรียบร้อยมีขึ้นทางลาดชันให้มีกล้อง360กดใช้ได้มีโหมด eco มีอะไรหมดนะครับบอกเลยตัวนี้ครบครันมากๆนะครับนี่ช่องเก็บของก็ดีไซน์ออกมาได้สวยงามอย่างนี้เลยนะครับเห็นป่ะมีที่วางแก้วน้ำปิดอย่างนี้ได้ด้วยซ่อนตังได้อีกโอ้โหครบครันจริงๆนะฮะคันนี้ ที่สำคัญขาดไม่ได้เลยตัวนี้เป็น X Sunroof ใช่ไหมได้ Sunroof บานใหญ่ไปถึงข้างหลังเลยนะครับนี่เราเปิดตรงนี้ได้เลยอ่ะเดี๋ยวเปิดให้ดูกันเลยนะ เห็นป่ะค่อยๆเลื่อนออกไปไม่ใช่แค่ด้านนี้นะครับยาวถึงด้านหลังเลยเป็นตัวท็อปมาตัวนี้เป็น X Sunroof ใหญ่ๆอย่างนี้เลยคนข้างหลังก็ได้เห็นด้วยนะครับเวลาเราไปเที่ยวดูดาวใช่ป่ะเปิดดูดาวนี่ โอ้โห โคตรครบอ่ะคันนี้อย่างอยู่ในรถสปอร์ตในราคา 2-3 ล้านอย่างแน่นอนพวก BM Benz เลยนะฮะอันนี้แต่เราให้มาอยู่ในราคาที่ไม่แพงจับต้องได้นะครับใน SUV ตัวนี้เลยเดี๋ยวเราปิดนิดนึงแดดค่อนข้างแรงนะครับคันนี้ก็บอกเลยว่าถ้าใครอยากได้คันนี้นะราคาไม่แพงเดี๋ยวไปบอกท้ายคลิปแล้ว นั่งสบายมากได้เบาะหนังอย่างนี้และความปลอดภัยเพียบอย่างนี้นะเดี๋ยวผมจะพาไปดูห้องผู้โดยสารกันบ้างนั่งสบายแค่ไหนนะครับเราก็มาอยู่ภายในห้องผู้โดยสารกันแล้วนะบอกเลยเป็นห้องผู้โดยสารที่กว้างมากๆนั่งสบายมากเข่าไม่ติดแน่นอนนะครับแล้วก็มีช่องเก็บของให้เห็นป่ะครบครันดีไซน์ก็เหมือนข้างหน้าเลยเป็นสีดำตัดกับสีแดงดีไซน์สปอร์ตยุโรปอย่างนี้เลยเบาะเห็นป่ะดูจากด้านหลังนี่ก็สวยแล้วนะครับดูผู้อะไรนะเบาะคนขับกับเบาะผู้โดยสารเห็นป่ะสวยๆอย่างนี้เลยนะที่สำคัญแอบซ่อนนิดนึงนี่ มีที่เก็บของตรงนี้เรากดใช้งานได้เห็นป่ะแล้วก็มีที่วางแก้วน้ำไม่อีกโอ้โหดูดิครบครันอย่างแน่นอนกดใช้ตรงนี้ได้เลยนะครับดีไซน์เขาสวยมากๆนะ MG ตัวนี้นะครับผมแล้วก็มีแอร์ตอนหลังให้เรียบร้อยนะสไตล์ MG เลยมีให้2ตัวตรงนี้เลยก็อย่างที่บอก ข้างหลังเป็นออโต้นี่เห็นปะเราไม่ต้องกดค้างใช่ป่ะได้ออโต้4บานเลยโอ้โหข้างครบคันเลย แล้วตัวนี้มีไฟให้แล้วนะไฟด้านหลังรถเผื่อว่ากลางคืนหาของในได้อีกนะครับผมก็บอกเลยตัวนี้นั่งสบายมากไปไกลๆนี่ชิลเลยครับใครที่มีครอบครัวใหญ่นะอยากได้ SUV หรือดีไซน์สปอร์ตแล้วก็หรือเป็นพ่อบ้านก็ได้อยากแบบว่าพาลูกไปเที่ยวด้วยหรือขับ แบบไปทำงานเองแบบดูเท่ๆผมแนะนำคันนี้เลยนะเดี๋ยวพาไปดูพวกเครื่องยนต์และโปรโมชั่นกันบ้างนะครับแล้วก็มาอยู่หน้ารถของเจ้า MG HS 1.5X SUNROOF คันนี้แล้วนะครับก่อนไปดูเครื่องยนต์นะผมจะพาดูโครงสร้างหน้ารถกันก่อนนะบอกเลยน็อตนี่ยังเดิมๆไม่มีรอยแกะรอยถอดเพราะมันเป็นสีแดงมันจะเห็นได้ชัดนะครับตัวเปิดให้เป็นตัวโช้คอย่างนี้เปิดได้ง่ายผู้หญิงก็เปิดได้นะไม่เปลืองแรงรูฝากระโปรงยังกลมๆสวยอย่างนี้เลยครับแล้วมาดูที่คาน คานไม่มีชนหนักแน่นอนครับเพราะรูยังกลมคมกริบนี้ตีกลับมาก็ตีเหมือนเดิมไม่ได้สติกเกอร์อยู่ครบเพราะที่นี่รับประกันเลยนะครับไม่มีรถชนหนักไม่มีรถจมน้ำไมล์แท้ 100% เดี๋ยวมีแถมฟรีประกันเครื่องเกียร์ให้ด้วย2ปี 70,000 โลเอารถออกไปพร้อมประกันให้ด้วยบอกเลยขับไปแบบปลอดภัยอย่างแน่นอนนะครับแล้วสำคัญนะเครื่องยนต์ตัวนี้นะได้เป็น 1.5 ด้วยประหยัดน้ำมันอีกแล้ว 1.5 เทอร์โบนะครับขับได้สูงสุด 160 แรงม้าอีกบอกเลยออกต่างจังหวัดไกลๆเนี่ยขับขี่สบายมากเลยนะครับแล้วบอกเลยราคาป้ายแดงเนี่ยคันนี้ต้องมีล้าน 1ล้าน 2นะแต่เราไม่ขายใช่ไหมเรามือ2เราขายอยู่ที่ 687,000 เท่านั้นเอง687,000 เท่านั้นเองแล้วได้ไมล์น้อยๆอย่างเงี้ยไมล์ 60,000 แล้วปี 2020 อ่ะโอ้โหบอกว่าครบมากๆใครอยากได้นะแล้วยังไม่พออีกเรามีแถมฟรีโปรโมชั่นอีกเดือนนี้นะเดือน 11 เอาเลยออกรถ 11 บาทขับฟรีเลย 90 วันแล้วก็เดี๋ยวมีฟรีประกันเครื่องเกียร์อย่างที่บอกหรือถ้าใครมาจากคลิปนี้อาจจะมีแถมฟรีประกันชั้นหนึ่งให้ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวมีส่วนลดให้อีกนะแคปคลิปผมไปแล้วก็ทักกันมาได้นะครับผมหรือถ้าท่านใดอยู่ต่างจังหวัดใช่ป่ะอยากออกรถสักคันเนี่ยออกได้นะเดี๋ยวมีนัดไฟแนนซ์เซ็นถึงหน้าบ้านแล้วมีบริการส่งรถถึงหน้าบ้านเลยเพราะเมื่อวานเพิ่งไปส่งมาคันนึงนะครับส่งถึงขอนแก่นเลยอ่ะเมื่อวานอ่ะบอกเลยที่นี่บริการส่งรถต่างจังหวัดด้วยนะครับผมถ้าใครสนใจนี่ซื้อได้หมดแล้วจะอยู่จังหวัดไหนนะครับทักกันมาได้หรืออยู่แถวนนทบุรีอยู่แล้วอยู่ถนนราชพฤกษ์อยากมาลองขับมาขับได้ที่ pcccar ราชพฤกษ์นะจังหวัดนนท์ตรงข้ามมังกรฟ้าเลยมาเดี๋ยวส่ง GPS ให้ทักกันมาก่อนก็ได้นะครับหรืออยากสอบถามก่อนเดี๋ยวทิ้งเบอร์ทิ้งไลน์เอาไว้ในคลิปนี้นะครับผมต้องรีบมานะเพราะ HS เนี่ยออกไวมากเดือนนี้ออกไป3คันแล้วอ่ะ เป็นรถยอดนิยมอีกคันหนึ่งเพราะดีไซน์เขานี่ครบๆเลยนะถ้าใครสนใจต้องรีบมานะครับก็เดี๋ยววันนี้ขออนุญาตไปก่อนนะลืมบอกไปนิดนึงถ้าใครดูคลิปผมแล้วเนี่ยผมฝากนิดนึงนะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นิดนึงนะหรืออยากให้รีวิวรถคันไหนคอมเมนต์มารถที่ร้านเรามี200กว่าคันอ่ะเดี๋ยวรีวิวให้ดูเลยนะครับเสาร์นี้ไปก่อนนะขอบคุณมากครับ